ตักใส่แล้ว ตักใส่แล้วครับ ตักใส่แล้ว มาตำเบิดนี่เลยบ่
ตำเบิดนี่แล้ว
อ๋อ
บ่แล้วง่ายเด้ แต่คือสิกรองเทื่อเดียวหรือสิกรองไปเรื่อย
วิธีอ่อมอีปู
เฮ็ดลงนี่เด้อ พอบ่นี่ พออยู่ดอก
วิธีอ่อมอีปูครับ
กรองไปเรื่อย ตำไปเรื่อยก็ได้
เบิ่งไว้ครับ บางเทื่อได้เฮ็ด เฮ็ดบ่เป็น
บ่แม่นสิได้กินง่ายๆ เด้อ ยากขนาดเด้
ส่วนที่ได้กินเด้อครับนี่ ส่วนที่ได้กิน ไอ้ หลายขั้นตอนครับ ตำแล้วต้องเอามากรอง
ด้ามใหญ่นี่เอาไว้ถ้าลงลอยหน้า
โขลกลงไป โขลกลงไป
โอ้ แตกแล้ว
อ่อมอีปูครับ อ่อมอีปู